กินข้าวจ้า หิวข้าวแห้งหลายจ้าหิวข้าวแห้ง กินข้าวจ้าอู้ย คือบ่แซ่บแท้จ้า
กิน อย่าจ่มหลายอ้ายกินไปเป็นหยัง แซ่บบ่แซ่บก็กิน เฮ็ดให้กินแล้วมื้อใดก็จ่มแต่แนวกินว่าบ่แซ่บเฮ็ดกินเองเด้อบัดนี้เด้อ
เฮ็ดกับข้าวมันเลยก็บ่แซ่บนำนั่น โอ้ยจะมันบ่แซ่บ จักใส่น้ำปลาบ่
บอกว่าอย่าจ่มหลายกินกินข้าวนั่น กินไปข้าวนั่น เฮ็ดให้กินแล้วให้เฮ็ดกินเองคือบ่เฮ็ด มื้อใดให้แต่เฮาเฮ็ดตื่นขึ้นมาก็บ่ทัน
ใส่น้ำปลาอยู่บ่จ้า
ใส่หมด กินให้อิ่มเด้อจ้า
ชิมมึงอีกก่อนเด้อจ้า
กินให้หมดเด้อผักนี่มีวิตามิน <laughs> ร่างกายแข็งแรง
โอ้ยคือจังแซ่บแท้จ้า
กินให้หมดกล่องข้าวนี่
คือแซ่บแฮงแท้
กินให้หมดเลย
บ่เคยเฮ็ดนะกินบ่เคยกินข้าวแบบใดแซ่บแบบนี้จักเทื่อ
อย่าจ่มหลายมื้อใด
แซ่บหลายจ้าแซ่บหลาย
มื้อใดมีแต่จ่ม ว่าเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บบ่นัว
โอ้ยจะมันแซ่บแห้งจะมันแซ่บแห้ง
บ่นัวก็ใส่น้ำปลาเอา
แซ่บหลายจ้าแซ่บหลายจ้าบ่ต้องใส่หยังหลายจ้าแซ่บแห้ง
กินให้หมดกล่องเลยข้าวนี่
แบบนี้แซ่บหลายจ้า
กินให้หมดแตงมีแตงเฮ็ดหยังให้กินก็กินไป
บ่กินบ่จ้าบ่กินบ่จ้า
กินให้กินก่อนเขาว่าให้อันผู้ผู้นำกินก่อน
โอ้ยจะมันแซ่บหลายจ้าแซ่บหลายจ้า
อย่าจ่มเด้อบัดนี้เด้อ
บ่จ่มดอกจ้าแซ่บหลายจ้าแซ่บหลาย ถ้าไม่ให้เอาเขาแซ่บหลายจ้า แซ่บคือเก่าเนาะจ้าเนาะ